同学们好 สวัสดีเพื่อนนักเรียนทุกๆคนสบายดีนะคะ六年级学生ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้มาเรียนออนไลน์ภาษาจีนกับคุณครูหลินค่ะ这爱在西安县学学和安汉语在线学汉语เรียนออนไลน์ภาษาจีน กับคุณครูหลินค่ะหลินเหล่าชื่อ นะคะ六年级ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรียกสั้นๆป.6 นั่นเอง วันนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นหน้าจอไหม ประเทศอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจอภาษาจีนกันดีกว่าเนาะ เราไป ยุโรปกันก่อนดีกว่านะคะ O ตัวนี้ไม่มีพยัญชนะ OU คือสระ O เสียงหนึ่งจือโอโจ โอโจ ยุโรป มีประเทศอะไรบ้างคะ ประเทศอังกฤษนั่นเอง สะกดยังไงคะ อีอิง อิง กืออูออกัว อิงกัว ประเทศอังกฤษ อยากไปมากเลย เราไปเมืองหลวงกันก่อนนะ ลอนดอน ใช่ไหมคะ เลออุ่นหลุน เตออุนตุน สระอุนหมดเลยเนาะ หลุนตุน ลอนดอนนะคะ อยากไปมากเราซื้ออยากไปที่สุดเลย ความฝันอันสูงสุดของเราเสือเนาะ น่าไปเหมือนกันนะคะ ประเทศฝรั่งเศส เราซื้อมีเพื่อนสนิท ไปตั้งแต่ปี 37เนาะ ยังไม่เจอหน้ากันเลยอะฟออาฟา เกออูออกัว ฝ่ากัว ประเทศฝรั่งเศสค่ะ เมืองหลวงชื่ออะไรเนาะ ประเทศฝรั่งเศส เห็นหออะไรเอ่ย หอไอเฟล ปออาปะ เลออีหลี ปาหลี ปารีส เพื่อนเราซื้ออยู่ที่นี่แหละ ประเทศต่อไป ประเทศเยอรมันเนาะ เตอเออเต๋อ เกออูออกัว เต๋อกัว เมื่อเอ๋ยเหมยจื้อโอโจ เหมยโจ ทวีปอเมริกา ใครอยากไปมั่ง ประเทศอะไรเอ่ย ทวีปอเมริกาเนาะ มีอะไรบ้าง สหรัฐอเมริกาเนาะ มอเอ๋ยเหมย คืออูออกัว เหมยกัว เรียกสั้นๆว่าอเมริกาเนาะ เราไปเมืองนี้ดีกว่าเนาะ ที่ดินแพง เขาบอกมาอย่างนี้นะ ไม่ใช่เราจะพูดเอง นิวยอร์ก เนาะอันนี้เป็นรัฐหนึ่งของประเทศอเมริกานะคะเนออิ๋วนิว ยูเอเยนิวเย นิวยอร์กนะคะเห็นไหม ใครอ่ะที่ยกมือเนี่ยนะคือใคร เขาว่าเป็นเทพีเสรีภาพใช่ไหมคะ อ่ะผ่านมาแล้วเรามาประเทศแคนาดากันดีกว่า G E R 加เนออาหนาเตอาตาเจียหนาตา แคนาดานั่นเองประเทศนี้ก็น่าไปนะคะ คนจีนไปอยู่ที่นี่ค่อนข้างมาก นะ ดูสิ เรามาแต่งประโยคกันดีกว่าเนาะ มีอะไรบ้างนะคะ G E G J J G G ประโยคอะไรบ้างล่ะคะ เห็นไหม นักเรียนคงจะอ่านไทยออกเนาะป.6 แล้ว ชื่อประเทศบวกเหรินคน ใช่ไหมคะเล่อเอินเหริน เหรินแปลว่าคน เวลาที่จะบอกว่าเป็นคนประเทศไหน ให้พูดดังนี้ เอาชื่อประเทศก่อน แล้วก็เอาคำว่าคนนะต่อด้วยคนคือเหรินเรามาดูกันนะตัวอย่าง เช่น อันนี้ประเทศไทยเนาะโทไอไทย คืออูอ๋อกัว ไทกัว มารวมกับคำว่าเหรินนะคะ ไทกัวเหรินไม่ได้จ้า คำแรกนะจ๊ะคนไทย ไทกัวเหริน คนไทยนั่นเองคำที่สองค่ะ เจอองจงเกออูอ๋อกัว จงกัวเหริน ใช่ไหมคะจงกัวเหรินก็คือคนอะไรคะ คนจีน คำที่สาม ประเทศที่สามค่ะเยอะเยอะ ป้อเอินเปิ่น เย่อเปิ่น 日本人日本人คนที่ไหนคะ คนญี่ปุ่น นะ 日本人คนญี่ปุ่น เรามาเจอสามประเทศแล้วเนาะ พูดได้แล้วเนาะเราเป็นคนอะไรไทกัวเหรินคนไทย จงกัวเหรินคนจีน 日本人คนญี่ปุ่น นักเรียนจ๋าวันนี้มีการบ้านนะคะ เรามาอ่านภาษาไทยพร้อมกันเนาะช่วยเยี่ยมไม่ต้องสะกดเนาะ ช่วยเยี่ยมคือการบ้านนักเรียนเขียนภาษาจีน พินอินคำแปล วาดภาพประกอบระบายสี ให้สวยงามนะคะ เรื่อง ประเทศและเมือง ที่นักเรียนอยาก จะไปท่องเที่ยว นะคะสามารถดูตัวอย่างท้ายคลิปนี้ และจะโพสต์ตัวอย่างให้ดูใน Google Classroom เน้นย้ำค่ะ ต้องเขียนด้วยลายมือ และวาดภาพด้วยตนเอง ห้ามนำรูปมาแปะ พิมพ์มาก็ไม่เอาเนาะ อยากดูด้วยฝีมือของนักเรียนทุกๆคน เน้นย้ำนะคะ ถ้าแปะถ่ายรูปมาไม่เอานะคะ เขียนด้วยลายมือตัวเอง วาดภาพประกอบด้วยตนเอง ส่งมาใน Google Classroom ภายในวันที่ 21 เดือน 9 ก็คือเดือนนี้แหละค่ะ 21 เดือนกันยาปี 2021 นะคะ มันเป็นคะแนนตัดสินเลยค่ะ ว่าใครจะอยู่ท็อป ใครจะอยู่กลาง ใครจะอยู่บ๊วยนะคะ ประเทศ 5 คะแนน เมือง 5 คะแนน เช่นเมืองหลวงเนี่ย มีเมืองหลวงเนาะ มีเมืองรัฐของต่างๆ เราเลือกมาได้นี่เนาะ คำแรกก็คือจงกัว ประเทศจีน คำที่สองเป็นเมืองหลวงใช่ไหมคะ ภาพที่สองเป็นเมืองหลวงก็คือไปจิ้งปักกิ่ง อันนี้ประเทศกับเมืองเหมือนกัน ไทกัว ประเทศไทย มั่นกู่ กรุงเทพ ประเทศนี้ภาพรู้สึกจะยากเนาะ เหมยกัว สหรัฐอเมริกา แล้วเมืองล่ะคะ นิวยอร์ก นิวยอร์ก ระบายสียากไหมมา อันนี้ง่ายละ อิงกัว ประเทศอังกฤษ กากบาทสองทีเสร็จแล้วเนาะ หลุนตุน ลอนดอน นักเรียนจ๋า ไม่ว่าลูกจะนักเรียนจะวาดประเทศวาดเมือง ก็ไม่ต้องตามในภาพที่เราสอนเนาะ เราคิดว่าลอนดอนเป็นภาพอะไร อังกฤษภาพอะไรธงชาติ อะไรก็ได้ที่สื่อถึงอังกฤษ นักเรียนวาดมาได้เลย อะไรก็ได้ที่สื่อเป็นประเทศจีนวาดมาได้เลย นักเรียนง่ายอยู่แล้วเนาะ นักเรียนชั้นป.6 นี่ชาญฉลาดทุกคน ดูในเน็ต Google มีมากมายเนาะ เมืองนี้เอาอะไรมาวาด ประเทศไทย กรุงเทพวาดอะไร เยอะแยะเนาะ โอเคนะคะ วันนี้พอเท่านี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างมาก แต่ก็ไม่มากเกินกว่าความสามารถของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นี่มันเห่าปังอะพวกเธอเก่งทุกคน นักเรียนก็ทำตามที่การบ้านนี้ให้มานะคะ ทำที่นักเรียนทำดูตัวอย่างท้ายคลิปทุกอย่างนะคะ นักเรียนเน้นย้ำต้องทำด้วยลายมือตัวเอง วาดภาพด้วยตนเอง ห้ามนำรูปมาแปะนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ เชี่ยเชี่ยท่าเจีย ขอบคุณทุกๆคน